สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับครูต่ายอีกแล้วนะคะนักเรียน ในวิชาคณิตศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า สำหรับในวันนี้คุณครูจะมาสอนนักเรียนเรื่อง โจทย์ปัญหาการหารเศษส่วนด้วยจำนวนนับ และโจทย์ปัญหาการหารเศษส่วนด้วยเศษส่วนนะคะ นักเรียนพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปพบกับบทเรียนกันเลยค่ะ
ก่อนอื่นคุณครูจะพานักเรียนไปทบทวน การหารจำนวนนับด้วยเศษส่วนกันก่อนนะคะ ซึ่งในการหารจำนวนนับด้วยเศษส่วนทำได้โดยนำจำนวนนับที่เป็นตัวตั้งคูณด้วยส่วนกลับของตัวหาร นักเรียนไปดูตัวอย่างกันนะคะแปดหารด้วยเศษสามส่วนห้าเท่ากับช่องสี่เหลี่ยม วิธีทำแปดหารด้วยเศษสามส่วนห้า เราสามารถหาผลลัพธ์ได้โดยนำจำนวนนับที่เป็นตัวตั้งคูณด้วยส่วนกลับของตัวหารจะได้เท่ากับแปดคูณด้วยเศษห้าส่วนสาม ซึ่งเศษห้าส่วนสามเป็นส่วนกลับของเศษสามส่วนห้านะคะนักเรียน ต่อไปเราจะนำจำนวนนับคูณด้วยตัวเศษโดยมีตัวส่วนคงเดิมจะได้เท่ากับเศษแปดคูณด้วยห้าส่วนสามเท่ากับเศษสี่สิบส่วนสามคำตอบที่ได้ควรเขียนเป็นรูปอย่างง่าย ซึ่งอาจอยู่ในรูปเศษส่วนอย่างต่ำจำนวนคละหรือจำนวนนับก็ได้นะคะนักเรียน ซึ่งเศษสี่สิบส่วนสามเป็นเศษเกิน เราจะต้องเขียนเศษเกินให้อยู่ในรูปจำนวนคละจะได้เท่ากับ สิบสามเศษหนึ่งส่วนสาม ตอบ สิบสามเศษหนึ่งส่วนสาม ต่อไปครูจะพานักเรียนไปทบทวน การหารเศษส่วนด้วยจำนวนนับ ซึ่งเราสามารถทำได้โดยนำเศษส่วนที่เป็นตัวตั้งคูณด้วยส่วนกลับของตัวหาร นักเรียนไปดูตัวอย่างกันนะคะ เศษห้าส่วนเจ็ดหารด้วยหกเท่ากับช่องสี่เหลี่ยม ก่อนอื่น นักเรียนอย่าลืมนะคะ หก สามารถเขียนในรูปเศษส่วนได้เท่ากับเศษหกส่วนหนึ่งนะคะ ต่อไป เราจะหาคำตอบได้โดย นำเศษส่วนที่เป็นตัวตั้งคูณด้วยส่วนกลับของตัวหาร จะได้เท่ากับ เศษห้าส่วนเจ็ดคูณด้วยเศษหนึ่งส่วนหก ซึ่งเศษหนึ่งส่วนหกเป็นส่วนกลับของหกหรือเศษหกส่วนหนึ่งนะคะ จากนั้นเราจะนำตัวเศษคูณกับตัวเศษ ตัวส่วนคูณกับตัวส่วนจะได้ เท่ากับเศษห้าคูณด้วยหนึ่งส่วนเจ็ดคูณด้วยหก เท่ากับเศษห้าส่วนสี่สิบสอง ตอบเศษห้าส่วนสี่สิบสอง ต่อไปคุณครูจะพานักเรียนไปทบทวน การหารเศษส่วนด้วยเศษส่วน ซึ่งในการหารเศษส่วนด้วยเศษส่วนทำได้โดยนำเศษส่วนที่เป็นตัวตั้งคูณด้วยส่วนกลับของตัวหาร ตัวอย่างเศษแปดส่วนเก้าหารด้วยเศษเจ็ดส่วนสิบเอ็ดเท่ากับช่องสี่เหลี่ยม เราจะสามารถหาคำตอบได้โดยนำเศษส่วนที่เป็นตัวตั้งคูณด้วยส่วนกลับของตัวหาร จะได้เท่ากับ เศษแปดส่วนเก้าคูณด้วยเศษสิบเอ็ดส่วนเจ็ด ซึ่งเศษสิบเอ็ดส่วนเจ็ดเป็นส่วนกลับของเศษเจ็ดส่วนสิบเอ็ดนะคะ จากนั้นเราจะนำตัวเศษคูณกับตัวเศษ ตัวส่วนคูณกับตัวส่วน จะได้เท่ากับ เศษแปดคูณด้วยสิบเอ็ดส่วนเก้าคูณด้วยเจ็ด เท่ากับเศษแปดสิบแปดส่วนหกสิบสาม ซึ่งเศษแปดสิบแปดส่วนหกสิบสามเป็นเศษเกิน เราจะต้องเขียนเศษเกินให้อยู่ในรูปจำนวนคละจะได้เท่ากับ หนึ่งเศษยี่สิบห้าส่วนหกสิบสาม ตอบหนึ่งเศษยี่สิบห้าส่วนหกสิบสาม
ค่ะนักเรียนเป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากที่คุณครูได้ทบทวนการหารเศษส่วนด้วยจำนวนนับ และการหารเศษส่วนด้วยเศษส่วนไปแล้ว นักเรียนคงจะจำกันได้แล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะพานักเรียนไปดูขั้นตอนการแก้โจทย์ปัญหากันนะคะ
ซึ่งในการแก้โจทย์ปัญหาเรามีขั้นตอนดังนี้ ขั้นที่หนึ่ง ท่านทำความเข้าใจโจทย์หรือวิเคราะห์โจทย์ ซึ่งในขั้นตอนนี้นักเรียนจะต้องทราบ สิ่งที่โจทย์กำหนดให้ และสิ่งที่โจทย์ถาม ขั้นที่สอง ขั้นดำเนินการแก้ปัญหาแสดงวิธีทำ เดี๋ยวนักเรียนลองไปดูตัวอย่างกันนะคะ ตัวอย่างที่หนึ่ง ครูมีริบบิ้นยาว แปด เมตร ตัดออกเป็นเส้น ยาวเส้นละเศษหนึ่งส่วนสี่เมตร จะได้ริบบิ้นกี่เส้น ก่อนอื่นเราไปดูขั้นตอนในการแก้โจทย์ปัญหากันก่อนนะคะ ขั้นที่หนึ่ง ขั้นทำความเข้าใจโจทย์หรือวิเคราะห์โจทย์ ซึ่งในขั้นตอนนี้เราจะต้องทราบสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ จากตัวอย่างนักเรียนบอกครูได้ไหมคะ สิ่งที่โจทย์กำหนดให้คืออะไร ใช่แล้วล่ะค่ะ สิ่งที่โจทย์กำหนดให้คือ ครูมีริบบิ้นยาว แปด เมตร ตัดออกเป็นเส้น ยาวเส้นละเศษหนึ่งส่วนสี่เมตร ต่อไปสิ่งที่โจทย์ถาม คืออะไรคะนักเรียน ถูกต้องละค่ะ สิ่งที่โจทย์ถามคือ จะได้ริบบิ้นกี่เส้น ต่อไปเราไปดูขั้นที่สองกันนะคะ ขั้นดำเนินการแก้ปัญหาแสดงวิธีทำ ประโยคสัญลักษณ์ของตัวอย่างนี้คือ แปด หารด้วยเศษหนึ่งส่วนสี่เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม วิธีทำ ครูมีริบบิ้นยาว แปด เมตร ตัดออกเป็นเส้นยาวเส้นละเศษหนึ่งส่วนสี่เมตร จะได้ริบบิ้น แปด หารด้วยเศษหนึ่งส่วนสี่ เราจะหาคำตอบได้โดยนำจำนวนนับคูณด้วยส่วนกลับของตัวหาร จะได้เท่ากับ แปด คูณด้วยเศษสี่ส่วนหนึ่ง ซึ่งเศษสี่ส่วนหนึ่งเป็นส่วนกลับของเศษหนึ่งส่วนสี่นะคะนักเรียน จากนั้นเราจะนำจำนวนนับคูณด้วยตัวเศษ โดยมีตัวส่วนคงเดิม จะได้เท่ากับเศษ แปด คูณด้วยสี่ส่วนหนึ่ง เท่ากับ สามสิบสอง เส้น ตอบ สามสิบสอง เส้นนะคะ เดี๋ยวนักเรียนไปดูตัวอย่างที่สองกันนะคะ ตัวอย่าง เชือกยาวเศษเก้าส่วนสิบเมตร ตัดเป็นเส้นเท่าๆกันสามเส้น เชือกแต่ละเส้นยาวกี่เมตร เดี๋ยวเราลองไปดูขั้นตอนในการแก้โจทย์ปัญหากันก่อนนะคะ ขั้นที่หนึ่งขั้นทำความเข้าใจโจทย์หรือวิเคราะห์โจทย์ ซึ่งในขั้นตอนนี้เราจะต้องทราบสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ จากตัวอย่างนี้สิ่งที่โจทย์กำหนดให้คืออะไรคะนักเรียน ถูกต้องละค่ะ สิ่งที่โจทย์กำหนดให้คือ เชือกยาวเศษเก้าส่วนสิบเมตร ตัดเป็นเส้นเท่าเท่ากันสามเส้น ต่อไปสิ่งที่โจทย์ถามคืออะไรคะนักเรียน ใช่แล้วค่ะ สิ่งที่โจทย์ถามคือ เชือกแต่ละเส้นยาวกี่เมตร ต่อไปเรามาดูขั้นดำเนินการแก้ปัญหาแสดงวิธีทำ จากตัวอย่างนี้ประโยคสัญลักษณ์คือ เศษเก้าส่วนสิบหารด้วยสามเท่ากับช่องสี่เหลี่ยม เดี๋ยวนักเรียนไปดูวิธีทำกันนะคะ วิธีทำ เชือกยาวเศษเก้าส่วนสิบเมตร ตัดเป็นเส้นเท่าเท่ากันสามเส้น เชือกแต่ละเส้นยาวเศษเก้าส่วนสิบหารด้วยสาม นักเรียนอย่าลืมนะคะสามเขียนในรูปเศษส่วนได้เท่ากับเศษสามส่วนหนึ่งนะคะ จากนั้นเราจะหาคำตอบได้โดย นำเศษส่วนคูณด้วยส่วนกลับของตัวหาร จะได้เท่ากับ เศษเก้าส่วนสิบคูณด้วยเศษหนึ่งส่วนสามซึ่ง เศษหนึ่งส่วนสามเป็นส่วนกลับของสามหรือเศษสามส่วนหนึ่งนะคะ จากนั้น เราจะนำตัวเศษคูณกับตัวเศษ ตัวส่วนคูณกับตัวส่วน จะได้เท่ากับ เศษเก้าคูณด้วยหนึ่งส่วนสิบคูณด้วยสาม ต่อไปนักเรียนลองพิจารณาตัวเศษและตัวส่วนใด ที่สามารถนำจำนวนนับมาตัดทอนกันได้บ้างคะ ใช่แล้วล่ะค่ะ ก็คือ เก้ากับสามนะคะ ซึ่งเราสามารถนำสามมาหารเก้ากับสามได้ลงตัว เก้าหารด้วยสามได้สามนะคะ และ สามหารด้วยสามได้ หนึ่ง ต่อไปจะได้ผลลัพธ์เท่ากับ เศษสามคูณด้วยหนึ่งส่วนสิบคูณด้วยหนึ่ง เท่ากับเศษสามส่วนสิบเมตร ตอบ เศษสามส่วนสิบเมตร เดี๋ยวเราลองไปดูตัวอย่างที่สามกันนะคะนักเรียน ตัวอย่าง พื้นที่แปลงปลูกผักเศษเจ็ดส่วนห้าสิบไร่ แบ่งเป็นแปลง แปลงละเศษหนึ่งส่วนห้าไร่ จะแบ่งได้กี่แปลง เราลองไปดูขั้นตอนการแก้โจทย์ปัญหากันก่อนนะคะ ขั้นแรกนะคะ ขั้นทำความเข้าใจโจทย์หรือวิเคราะห์โจทย์ ซึ่งในขั้นตอนนี้ นักเรียนจะต้องทราบสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ จากตัวอย่างนี้ สิ่งที่โจทย์กำหนดให้คืออะไรคะนักเรียน ใช่แล้วล่ะค่ะ สิ่งที่โจทย์กำหนดให้คือ พื้นที่แปลงปลูกผักเศษเจ็ดส่วนห้าสิบไร่ แบ่งเป็นแปลง แปลงละเศษหนึ่งส่วนห้าไร่ ต่อไป สิ่งที่โจทย์ถามคืออะไรคะนักเรียน ถูกต้องแล้วค่ะ สิ่งที่โจทย์ถามคือ จะแบ่งได้กี่แปลง เดี๋ยวเราลองไปดูขั้นตอนที่สองกันต่อเลยนะคะ ขั้นดำเนินการแก้ปัญหาแสดงวิธีทำ ประโยคสัญลักษณ์เศษเจ็ดส่วนห้าสิบหารด้วยเศษหนึ่งส่วนห้าเท่ากับช่องสี่เหลี่ยม วิธีทำ พื้นที่แปลงปลูกผักเศษเจ็ดส่วนห้าสิบไร่ แบ่งเป็นแปลง แปลงละเศษหนึ่งส่วนห้าไร่ จะแบ่งได้เศษเจ็ดส่วนห้าสิบหารด้วยเศษหนึ่งส่วนห้า ต่อไปเราจะหาคำตอบได้โดยนำเศษส่วนคูณด้วยส่วนกลับของตัวหาร จะได้เท่ากับ เศษเจ็ดส่วนห้าสิบคูณด้วยเศษห้าส่วนหนึ่ง ซึ่งเศษห้าส่วนหนึ่งเป็นส่วนกลับของเศษหนึ่งส่วนห้านะคะนักเรียน จากนั้นเราจะนำตัวเศษคูณกับตัวเศษ ตัวส่วนคูณกับตัวส่วน จะได้เท่ากับ เศษเจ็ดคูณด้วยห้าส่วนห้าสิบคูณด้วยหนึ่ง ต่อไปนักเรียนลองพิจารณาตัวเศษและตัวส่วนใด ที่เราสามารถหาจำนวนนับมาตัดทอนกันได้บ้างคะ ใช่แล้วล่ะค่ะ นั่นก็คือห้ากับห้าสิบนะคะ ซึ่งสามารถนำห้ามาตัดทอนได้นะคะ ห้าหารด้วยห้าเท่ากับ หนึ่ง ห้าสิบหารด้วยห้าเท่ากับสิบ จะได้เท่ากับ เศษเจ็ดส่วนสิบแปลงนะคะ ตอบ เศษเจ็ดส่วนสิบแปลง
ค่ะนักเรียนหลังจากนักเรียนได้ดูตัวอย่างกันไปแล้ว นักเรียนคงจะเข้าใจกันแล้วใช่ไหมคะ ถ้านักเรียนยังไม่เข้าใจ เดี๋ยวคุณครูจะพานักเรียนไปทบทวนบทเรียนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
สรุปนะคะ ขั้นตอนการแก้โจทย์ปัญหาเราจะมีขั้นตอนในการแก้โจทย์ปัญหาดังนี้ ขั้นที่หนึ่ง ขั้นทำความเข้าใจโจทย์หรือวิเคราะห์โจทย์ ซึ่งในขั้นตอนนี้เราจะต้องทราบ สิ่งที่โจทย์กำหนดให้ และสิ่งที่โจทย์ถาม ขั้นที่สอง ขั้นดำเนินการแก้ปัญหาแสดงวิธีทำ นักเรียนคงจะเข้าใจกันแล้ว เดี๋ยวเราลองไปทำใบกิจกรรมกันนะคะนักเรียน กิจกรรมพิชิตเศษส่วน ให้นักเรียนทำใบกิจกรรมพิชิตเศษส่วน โดยให้แสดงวิธีทำโจทย์ปัญหาการหารเศษส่วนด้วยจำนวนนับ และโจทย์ปัญหาการหารเศษส่วนด้วยเศษส่วน
ค่ะนักเรียนเป็นอย่างไรกันบ้างคะ หลังจากที่นักเรียนได้ดูคลิปการสอนไปแล้ว นักเรียนคงจะเข้าใจกันแล้วใช่ไหมคะ สำหรับนักเรียนคนใดที่ยังไม่เข้าใจ นักเรียนสามารถศึกษาความรู้เพิ่มเติม ได้จากใบความรู้ที่คุณครูแนบไฟล์ไว้ในบทเรียนออนไลน์แล้วนะคะ และนักเรียนอย่าลืมทำใบกิจกรรมมาส่งคุณครูด้วยนะคะ สำหรับนักเรียนคนใดที่ไม่สามารถปริ้นใบกิจกรรมออกมาได้ ให้นักเรียนเขียนคำตอบใส่ในกระดาษ เอ สี่ แล้วถ่ายรูปส่งในบทเรียนออนไลน์มาได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ครูขอจบการสอนไว้เพียงแค่นี้ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ